ดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ ผมจะมาบอกเรื่อง มันมีไอ้คูปองมาใหม่นะ อ่า คูปองเว้นรายวันนะ คือให้ใส่ลงไปในนี้ ใส่รหัสลงไปนะ ซึ่งผมอ่ะใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ได้ไอ้ไอ้นี่มา ได้บากโบราณมาหนึ่งลูกนะ ส่วนรหัสผมรู้ได้ได้ไงนะเหรอ ก็ผมไอเนี่ย นั้นผมเข้าไปในเฟซแล้วก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาโพสต์อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู อ่ะช่วงนี้ไม่สบายไม่สบาย อ่ะ นี่นะครับรหัส N E W I C E C A V E M P M A P นะ <coughs> ย้ำอีกครั้งนะ N E W I C E C A V E M A P อ่ะต้องขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ก็ตามรายชื่อเฟซเลยนะ อ่ะ ส่วนอีกอันนึงผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร อืม ยังไงก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับนะครับ